สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> Happy Family หายไปนาน วันนี้โกโก้จะพาไปงานเกษียณของครูที่โรงเรียนมีนบุรีค่ะ กำลังขับรถไปส่งนะคะ Happy Family ขอแสดงความยินดีนะคะ กับคุณครูโรงเรียนมีนบุรีทั้ง 6 ท่านที่เกษียณในปีนี้นะคะ ได้โอกาสเอาของขวัญไปมอบให้คุณครูทุกท่านนะคะ ตั้งแต่ชั้นอนุบาลนะคะ 2 ท่าน ชั้นป.1 1 ท่าน ชั้นป.2 1 ท่าน และก็ป.4 นะคะ 1 ท่าน ชั้นป.5 อีก 1 ท่านค่ะ ก็ครบ 6 ท่านนะคะ Happy Family ได้เจอน้องๆ พี่ๆ และผอ.ที่เคยอยู่นะคะ เคยอยู่ที่โรงเรียนมีนบุรี ท่านเกษียณไปหลายปีแล้วค่ะ แต่ท่านก็แข็งแรงนะคะ สุขภาพแข็งแรงมากเลยนะคะ นี่น้องๆที่เคยอยู่ด้วยกัน ถ่ายรูปด้วย นี่น้องๆยิ้มแย้มมีความสุข Happy Family ก็มีความสุข นี่ก็ท่านผอ.นะคะ เคยอยู่โรงเรียนมีนบุรีแต่เกษียณไปแล้วนะคะ นี่ก็ผอ.คนปัจจุบันนะคะ น้องๆเห็น Happy Family มาก็ดีใจมากๆ แล้วก็ในพิธีก็มีพิธีการทางสงฆ์นะคะ แล้วก็แขกเหรื่อก็ทยอยกันมานะคะ มามอบของขวัญให้ ถ่ายรูปแล้วก็วางของขวัญไว้ที่โต๊ะนะคะ ที่โต๊ะของแต่ละสายชั้นนะคะ Happy Family เซ็นอวยพรด้วยค่ะ อันนี้คุณครูป.2 ป.6 นะคะ ชั้นป.2 ป.6 ชั้นป.1 ค่ะ ชั้นป.1 ด้วย นี่มีทั้งนักศึกษาจีนนะคะ มาสอนภาษาจีนโรงเรียนมีนบุรีด้วยเมื่อกี้เนี่ยนะคะ นี่คุณครูชั้นอะไร ชั้นอนุบาล <laughs> ชั้นอนุบาล นี่คุณครูชั้นป.2 ค่ะ นี่มาถ่ายรูปด้วย ยินดี ยินดี นี่ก็คุณครูชั้นป.2 ทั้งหมดนะคะ มีคุณครูหน้าใหม่มาบรรจุที่นี่เยอะแยะเลย ไม่รู้จักค่ะ <laughs> ไม่รู้จักเลย แต่ก็ถ่ายรูปกับเขา นี่ลูกของคุณครูนะคะ